สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันครับผม มื้อนี้จ่าเดือนได้หมกปลาซิวนะครับ หมกปลาซิวเฮ็ดเอง ซื้อมาตลาด ห่อมันสิบ่งามนะครับ <laughs> เพราะว่าห่อบ่เป็นครับ มาเบิ่งปลาซิวนำกันครับผม หมกใส่ผักขะแยงนะครับผม โอ้ ออกไอออกตวดๆ เลย นะครับ หมกปลาไอ้ซิวใส่ผักขะแยงครับ แจ่ว ตำแจ่วครับ มีผัก มีบักแตง มีหยังครับ <coughs> นี่ครับ หมกปลาซิวบ้านเฮานะครับ มาครับ แซ่บๆ นำจ่าเดือนครับผม อ่ะ ข้าวเช้า กินข้าวเช้าแล้วครับ โอ้ย อากาศดีครับมื้อนี้ โอ้ ไปกินจักเทื่อหมกปลาซิว มันโดนได้กินเทื่อหนึ่งครับ อ่ะครับ หอมอีหลีพี่น้อง ปลาซิวหายากครับผม ปลาซิวอ่าวครับ มันก้อยดิบก็ได้ครับ คันมันสด โอ้ แซ่บนะครับพี่น้อง มาเลยครับ จักปีนะบ่ได้กินปลาซิว หลายปีเด้อ <coughs> บังเอิญไปพ้อเอามาขายอยู่ตลาดครับ ไทบ้านเพิ่นเอามาแต่ทางแถวบ้านนอกครับ เจ้าขี่รถไฟมาขาย <coughs> คันได้ใบตองปรุงก็อีกแบบหนึ่งครับ คันหมกใส่ใบตองค้างไฟมันสิหอม <coughs> กินเพื่อพี่น้อง <coughs> มันขนาดครับ ตอนยังน้อยนี่ บายข้าวใส่ปลาซิว เอาข้าวมาเฮ็ดเป็นบายครับ แล้วเอาปลาซิวใส่กลาง เดี๋ยวจ่าเดือนสาธิตให้เบิ่ง นี่ นี่ <laughs> บ่แม่นว่าแต่เป็นเด็กน้อยนะครับ นี่เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ แต่คราวสมัยจ่าเดือนเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยบ่ได้เข้าโรงเรียนดอก น้อยๆ พุ้นละ เด็กน้อยบ้านนอกกี้มันบ่ได้หากินง่ายๆ เด้อของน่ะ พ่อแม่พากินหยังก็ต้องกินนะ เจ้าสิมาเลือกอยู่นี่ ทอดไข่ทอดนั่นบ่ได้กินดอก มีหยังเจ้ากินอันนั้น เบิดอย่างกับข้าวบายปลาแดกครับ นี่ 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 ข้าวบายปลาซิว เฮ็ดให้เบิ่งซะละ มีโอกาสได้เฮ็ด นี่ครับ ข้าว <laughs> อย่างนี้ก็เป็นตาอยากหัว ถือไปกินกลางบ้านเลย ลักอายนะ บายข้าวกับปลาแดก เหม็นขนาด แต่ว่าเด็กน้อยบ่จักถีบเนาะ มันก็ไปเล่นนำหมู่ ถือบายข้าวมากิน ยืนเล่นเบิ่งเขาเล่นบักโด แล้วเอิ้นบ่ายข้าว เด็กน้อยคนอีสานบ้านเฮา ถ้ายุคนั้นมันยุคทันพวกเฮา ยุค 90 80 มันฮู้เด้ คุมื้อนี้จักเขาสิฮู้หรือบ่ เว้าให้ฟังนะครับ เว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังนะ ได้กินปลาซิวแล้วก็ฮอดบรรยากาศบ้านเฮาครับผม ส่วนมากปลาซิวนี่สิได้ช่วงปลาค่อน ลมแก่ไฮ่นาครับ ปลาซิวหางแดง ปลาซิว เอิ้นปลาซิวน้อยธรรมดา เขาก็เอิ้นข้าวบ่ายปลาซิว <coughs> เป็นฝรั่งก็อิหยังก็ เขาขายอิหยังน้อ อิหยังน้อ แฮมเบอร์เกอร์ ฮะ ฝรั่งเขาเจ้าบ่มีข้าวเหนียว เขาเจ้าก็เอาซี้นเอาหยังยัดใส่หั่น เอาผักใส่ เอาซอส เอาสลัดใส่ อันแล้วเอิ้นบ่ายข้าว ของเฮาเอิ้นแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ของเขา <laughs> เว้าเล่นนะครับ <laughs> เว้าเห็นภาพอยู่ ข้าวบ่ายปลาซิว ถือมือบ่ล้างเลยไปกินตะกี้ แล่นเล่นนำหมู่เซยอีก <laughs> ออกมาอยู่ หอมขนาด ใบตองมันย่างไฟนะครับ ตอนเฮ็ดจ่าแดงบ่เฮ็ดให้เบิ่งครับ เพราะว่าเอาไปใส่หยังหลาย ใส่น้ำปลาร้า ใส่รสดี ใส่ผักขะแยงแค่นั้นนะครับ หมกปลาซิวบ่ยาก แม่นเทื่อก็ใส่เกลือก็ได้ครับ เฮ็ดง่ายๆ ข้าวเหนียวติดมือ นี่เขาเอิ้นว่าข้าวเหนียวของแท้ <laughs> ข้าวเหนียวต้องเหนียวไหม โอ้ย คักอยู่ หมกปลาซิวมันเนี่ย หมกก็ต้องใส่นั่นเด้อพี่น้อง จั่งสิเข้ากัน บางคนมันก็มักผักอีตู่ แต่จ่าเดือนมักผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงมันเกิดในไฮ่นานะ เฮาเก็บมาใส่มันเข้ากันครับ มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเด้ เอาเรื่องหมกปลาซิวเนาะครับ ก็มีหยังหลาย ลูกอีสาน คนอีสานบ้านเฮาก็สิฮู้ดีครับ กินแบบลาวๆ ห่อใบตงใบตอง หมกใส่กองไฟนำท่งนำท่าครับ ท้ายนี้จ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับ ข้าวกับปลาซิว บ่ายปลาซิวมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางเพจเฟซบุ๊กด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทุก 71 จังหวัด แล้วก็ทั่วโลกครับผม <laughs> มื้อนี้จ่าเดือนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีครับ